ชีวิตของคุณดูเหมือนเจออะไรมาเยอะผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันบางคนทำหลายธุรกิจทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างบ้างมากเลยนะแล้วก็บางครั้งบางทียังไม่ถูกที่ยังไม่ถูกทางนะผิดที่ผิดทางบ้างนู่นนี่นั่นทำอะไรอาจจะติดขัดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็อาจจะมีหนี้มีสินอยู่บ้างนะคะแต่ขอแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะดวงชะตาของคุณมีโอกาสว่าจะหมดหนี้ มีโอกาสว่าคุณจะปลดหนี้ได้แน่นอนนะคะช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยบ้างผิดที่ผิดทางบ้างอะไรบ้างแต่ต้องบอกเลยคุณมีโอกาสที่จะหมดหนี้นะหมดหนี้แล้วต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีสินทรัพย์ กัลยาณมิตรดีมีคนรักคนชื่นคนชอบคนชมคนนิยมชมชอบคนช่วยเหลือ คุณจะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวคุณจะมีคนคอยสนับสนุน support ช่วยเหลือคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือนะแล้วดวงของคุณต้องบอกเลยหลังจากผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมาที่มันอาจจะผิดที่ผิดทาง นะมีหนี้สินติดขัดปัญหานะดูเหมือนว่าคุณจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างคอยช่วยเหลือชี้แนะชี้นำแนวทางหรืออาจจะเหมือนผีผลักนะ ช่วยเหลือให้คุณได้เจออะไรที่ถูกที่ถูกทางฟ้าจะเปิดดวงจะเปิดจะมีโอกาสได้แจ้งเกิดมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสจะปลดหนี้ได้มีโอกาสจะมีลาภลอยมีโอกาสว่าคุณจะได้ร่ำรวยเพราะความรู้ความสามารถศักยภาพของตัวเองแล้วมีลาภลอยมาแถมด้วย เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยบั้นปลายชีวิตของคุณรวยแน่ รวยเพราะความสามารถรวยเพราะศักยภาพรวยเพราะความรู้นะรวยเพราะความวิริยะอุตสาหะความมุมานะของคุณและรวยเพราะคุณมีบุญมีโชคดีมีโชคลาภเข้าสู่ชีวิตด้วย ต้องบอกเลยคุณมีโชคสองชั้นโชคทั้งความสามารถของตัวเองและโชคทั้งลาภลอยที่จะมาอุดหนุนสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูผลักดันช่วยเหลือทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณในบั้นปลายชีวิตมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสว่าจะมีอำนาจวาสนาบารมีมีความโชคดีและมีโชคลาภบั้นปลายชีวิตรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยแน่นอน ใครแล้วนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ